ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับ วส เก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านกุดพึ่ง ตำบลกุดพึ่ง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู เข้าเยี่ยมชมฐานผลิตพันธุ์ปลา ภายในศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งจัดวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการเพาะพันธุ์ปลา เพื่อให้คณะได้รับรู้ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้กับนักเรียนต่อไป ในการนี้ก็ยังได้มอบพันธุ์ปลาจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว นำไปปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อเป็นแหล่งอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ณ ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบลูกพันธุ์ปลานิลจิรดาจำนวน สองหมื่น ตัว ให้กับราษฎรในพื้นที่อีสานใต้ ที่เข้าร่วมโครงการของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช จักรพันธ์เพ็ญศิริ ได้นำไปเพาะเลี้ยงในพื้นที่ของตนเองต่อไป ณ บ้านอามุย ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ พี อี เพื่อทำการเก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ณ ที่พักสงฆ์โนนสัมพันธ์ บ้านน้ำทองน้อยหมู่เก้า ตำบลบ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ